ทางคดีเนี่ยนะคะขออัปเดตสถานการณ์กันเมื่อประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทางด้านของพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะโฆษกบชนเนี่ยพร้อมด้วยพันตำรวจเอกบวรภพสุนทรเลขาผู้กำกับสน.พญาไทเปิดเผยถึงความคืบหน้าของกรณีที่สิบตำรวจตรีนรวิทย์บัวดกผบ.หมู่กองร้อยที่สองกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนที่ขี่บิ๊กไบค์ชนแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัจริยากุลนะคะหรือว่าหมอกระต่ายนะคะเสียชีวิตนะคะล่าสุดเนี่ยนะคะมีทางตำรวจได้แจ้งข้อหาเจ็ดข้อหาหนักนะคะหนึ่งคือขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายสองนำรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาใช้ในทางสามไม่ปฏิบัติตามเครื่องหมายบนพื้นทางนั่นก็คือไม่หยุดรถให้คนข้ามและสี่ขับรถไม่ชิดขอบทางด้านซ้ายห้าฝ่าฝืนใช้รถที่ไม่ได้เสียภาษีประจำปีหกนำรถไม่สมบูรณ์เมาขับเพราะไม่ติดกระจกหลังอ๋อขออภัยค่ะนำรถไม่สมบูรณ์มาขับนะคะเพราะไม่ติดกระจกหลังแล้วก็เจ็ดมีพรบแต่ไม่มีประกันนะคะ
ครับ
และจากการตรวจสอบของตำรวจเนี่ยยืนยันว่ารถของสิบตำรวจตรีนรวิทย์ไม่ใช่รถของกลางอันนี้เพราะเป็นประเด็นมีการพูดถึงกันอยู่เนี่ยนะคะว่านี่เป็นรถของกลางหรือเปล่านะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจแถลงบอกว่าเป็นรถที่ซื้อมามือสองในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทมีเอกสารการซื้อขายและใบโอนลอยในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมยืนยันบอกว่าไม่ใช่รถของกลางอย่างแน่นอนนะคะส่วนการพิสูจน์หลักฐานหลังถูกกล่าวอ้างว่าตำรวจทำงานล่าช้าจำได้ใช่ไหมคะมีประเด็นบอกว่าโอ้โหผ่านไปเนี่ยกว่าสองชั่วโมงกว่าจะทราบว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจนกระทั่งเสียชีวิตเนี่ยเป็นใครในประเด็นที่ว่าศพของหมอกระต่ายกลายเป็นศพนิรนามถึงสองชั่วโมงทางตำรวจชี้แจงบอกว่าการตรวจพิสูจน์หลักฐานไม่ได้ล่าช้าตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุพร้อมกับวงจรปิดหลังจากนั้นก็กลับมาที่สน.พญาไทเพื่อที่จะติดต่อญาติของหมอกระต่ายและได้ประสานกับทางแพทย์และโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยอมรับว่าหลังเกิดเหตุพนักงานสอบสวนไม่สามารถปลดล็อกโทรศัพท์ของหมอกระต่ายได้จนกระทั่งเพื่อนร่วมงานที่อ้างว่าชื่อคุณเฟิร์นโทรเข้ามาในเบอร์มือถือนะคะในมือถือของหมอกระต่ายทางตำรวจจึงได้รับสายแล้วก็แจ้งเพื่อนหมอกระต่ายไปว่าหมอประสบอุบัติเหตุแล้วก็ฝากไปถึงคุณเฟิร์นซึ่งเป็นเพื่อนของหมอกระต่ายให้แจ้งญาติเพราะตำรวจไม่สามารถปลดล็อกโทรศัพท์ของหมอกระต่ายได้จากนั้นคุณเฟิร์นก็โทรกลับมาบอกว่ายังไม่สามารถติดต่อญาติได้เช่นกันจน สิบเจ็ดนาฬิกา ก็มีพี่ชายซึ่งอ้างว่าเป็นอาจารย์หมอติดต่อมาที่หมายเลขโทรศัพท์หมอกระต่ายให้พนักงานสอบสวนส่งหลักฐานยืนยันตัวตนเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนนะคะซึ่งรองผบชนเนี่ยนะคะท่านก็บอกว่าขอความร่วมมือสื่อโซเชียลหยุดแชร์ภาพและข้อความอย่าพยายามทำให้เกิดการเข้าใจผิดทั้งเรื่องของรถแล้วก็การพิสูจน์หลักฐานด้วยพร้อมกันนี้ยอมรับว่าการแถลงข่าวที่ยากนะคะเป็นการแถลงข่าวที่ยากที่สุดตั้งแต่แถลงข่าวมานะคะรองผบชนบอกว่าเพราะสูญเสียบุคลากรเชี่ยวชาญทางการแพทย์ด้านจักษุที่มีไม่กี่คนในประเทศผู้เสียชีวิตเป็นแพทย์โรงพยาบาลตำรวจนะคะ ก็นับว่าเป็นการสูญเสียบุคลากรคนสำคัญของโรงพยาบาลตำรวจด้วยพร้อมกันนี้ก็แสดงความไว้อาลัยให้กับแพทย์ผู้เสียชีวิตแล้วก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับผู้ต้องหาให้ถึงที่สุดไม่มีการละเว้นใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือว่าเป็นประชาชนก็จะต้องถูกดำเนินคดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะส่วนกรณีที่ผู้ต้องหามีจุดประสงค์ที่จะบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตเบื้องต้นทราบว่าทางวัดยังไม่สามารถที่จะให้บวชได้เนื่องจากว่าเป็นคดีอาญาอยู่ระหว่างการถูกดำเนินคดีส่วนการบวชหน้าไฟที่วัดพระศรีมหาธาตุยังอยู่ระหว่างการประสานกับทางวัดแล้วก็ญาติซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่าจะบวชได้หรือไม่ค่ะ